ตามเรื่องของการทลายบ่อนใหญ่นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่โดยที่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้บุกทลายบ่อนใหญ่ย่านสันติธรรมกลางเมืองเชียงใหม่ครับโดยสามารถยึดของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นพร้อมกับผู้ต้องหาหนึ่งร้อยสี่คน ชิปแลกเงินจำนวนมหาศาลซึ่งบ่อนแห่งนี้ครับพบว่าย้ายมาจากย่านสายไหมกรุงเทพมหานคร นายณรงค์ทิพย์สิริผู้ตรวจราชการกรมการปกครองปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายพนักงานฝ่ายปกครองสำนักการสอบสวนและนิติการพร้อมสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนกองบัญชาการกองอาสารักษาดินแดนกว่า สี่สิบ นายนำกำลังจู่โจมบุกเข้าทลายบ่อนการพนันขนาดใหญ่ย่านสันติธรรมพลาซ่าชุมชนสันติธรรมกลางเมืองเชียงใหม่เปิดให้นักพนันครับเข้ามาเสี่ยงโชคมาเป็นเวลานานขณะเข้าจับกุมก็มีนักพนันชายหญิงจำนวนมากกำลังตั้งหน้าตั้งตาเล่นการพนัน โดยการจับกุมนักพนันชายหญิงได้มากถึงหนึ่งร้อยสี่คน พร้อมของกลางเป็นอุปกรณ์การเล่นจำนวนมากทั้งไพ่บาคาร่าเสือมังกรไฮโลเงินสดจำนวนมากและชิปแลกเงินอีกจำนวนมหาศาลนะครับทางบ่อนยังมีการจัดโปรโมชั่นจูงใจสารพัดในการเข้าไปเล่นจึงควบคุมผู้ต้องหาทั้งหมดไปทำการบันทึกจับกุมที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเชียงใหม่
ภาพข่าวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นภาพสดๆเลยนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มบ่อนแห่งนี้นะคะก็พบผู้ที่ไปเล่นการพนันเนี่ยเยอะเหมือนกันค่ะทางด้านของนายณรงค์ทิพย์สิริหัวหน้าชุดจับกุมนะคะบอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับการร้องเรียนจากบรรดาครอบครัวของคนที่ไปเล่นค่ะมีการร้องเรียนไปยังศูนย์ดำรงธรรมกรรมการปกครองจึงสืบสวนวางแผนจับกุมนะคะซึ่งพบว่าบ่อนแห่งนี้มีนายทุนจากย่านสายไหมกรุงเทพมหานครมาเปิดเล่นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะโดยเปิดเล่นสองแห่งสลับกันนะคะโดยเล่นที่จุดนี้กับโต๊ะสนุกอีกแห่งหนึ่งในย่านสันติธรรมในตัวเมืองเชียงใหม่แต่เป็นเจ้าของเดียวกันนี่แหละค่ะแล้วก็มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมากถึงสิบเอ็ดตัวใช้เจ้ามือทั้งเสือมังกรไฮโลและวงคาบาร่านะคะมากถึงสิบเก้าคนมีการ์ดคอยดูต้นทางแล้วก็ห้ามคนเล่นนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปภายในก็มีการบริการทั้งอาหารขนมเครื่องดื่มสามารถจุนักเล่นได้มากถึงสามร้อยคนค่ะมีที่จอดรถกว้างขวางนะคะสามารถยึดรถยนต์ได้มากถึงสามสิบเอ็ดคันรถจักรยานยนต์อีกสิบคันและอุปกรณ์การเล่นพบว่ามีการส่งมาจากย่านสายไหมกรุงเทพมหานครค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่รู้ตัวแล้วนะคะตอนนี้และนำเจ้าหน้าที่สรรพสามิตมาร่วมตรวจยึดจับกลุ่มด้วยพบอุปกรณ์การเล่นนำเข้านะคะไม่ได้เสียภาษีค่ะแน่นอนผิดกฎหมายนะคะพร้อมทั้งประสานพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรช้างเผือกมาร่วมตรวจยึดของกลางด้วยค่ะ
เนี่ยจำนวนเยอะมากนะครับ มีทั้งชิปหมื่น ชิปละหมื่น
อือฮึ
ชิปละห้าพันมีเยอะเลย นะครับ
แล้วบ่อนแห่งนี้เปิดมานานหรือยังครับ
เอ่อน่าจะเปิดนานแล้วจากที่ประชาชนเขาข้อมูลที่เขาร้องเข้ามาเนี่ยก็บอกว่ามีการเปิดมาได้มาได้หลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็มีการ ย้ายไปทั้งสองที่สองแห่งย้ายไปย้ายมาอยู่นะฮะแล้วอยู่ย่านนี้แหละอยู่ย่านสันติธรรมนี่แหละ นะครับ
นะครับก็ยังมี ในส่วนของตู้ยิงปลาเพื่อให้นักพนันนักเล่นพนันครับเล่นเพื่อผ่อนคลายแต่ต้องเสียตังค์จริงนะครับจากการเล่นพนันประเภทอื่นๆจึงได้ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันลักลอบจัดให้มีการเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายซึ่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจช้างเผือกก็จะดำเนินการตามคดีต่อไปครับ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นคดีใหญ่แล้วก็เป็นการจับ